สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีเมษและสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ ความสำเร็จของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ราศีเมษ เรามาดูกันครับใบที่1ครับ คุณมีความต้องการที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องใด10ถ้วยครับ คุณอยากจะอยู่กับครอบครัว อยากจะมีครอบครัว10ถ้วยหมายถึงความอบอุ่น10ถ้วยคืออะไรอีก เป็นความสุขที่กำลังเริ่มต้น10ถ้วยพูดถึงอารมณ์และความรู้สึก ก็คือ ความสำเร็จความสุข ไม่ได้เกิดกับเราเป็นคนเดียวละ เกิดจากการพร้อมหน้ากัน นี่คือจุดสูงสุดของ วิถีชีวิตของมนุษย์เลยนะ การมีครอบครัวที่อบอุ่นและมีความสุข โอเคแหละ คุณมีความต้องการที่จะให้ครอบครัวมีความสุขอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตากัน ทำอย่างไรจึงจะประสบความสำเร็จครับ ทำอย่างไรจึงจะประสบความสำเร็จ และ Empress ครับ Empress เป็นไพ่ของพลัง มีพลังซ่อนอยู่ในไพ่ใบนี้นะครับ พลังของอะไรล่ะ พลังของความดี พลังของการให้ พลังของการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ Empress คือผู้ที่มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ทำอย่างไรจึงจะสำเร็จครับ ไพ่ Empress บอกว่าไง คุณต้องมีพลัง พลังของความเป็นแม่ พลังของการให้ อยากให้ครอบครัวมีอบอุ่น คุณก็ต้องเข้าใจทุกๆคนไง อยากให้ครอบครัว อยากให้คนในครอบครัวอยู่ด้วยกันอย่างผาสุก เพราะฉะนั้นคุณเองอาจจะต้อง ใช้จิตเมตตา ใช้ความรู้สึกดีๆ ทำให้รู้สึกสะดวกสบาย เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยมีความสุข เนี่ยหลักการพวกนี้เรารู้อยู่แล้วแหละ หลักการพวกนี้แหละทำอย่างไรให้ครอบครัวมีความสุข ตำแหน่งที่2 ทำอย่างไรให้สำเร็จเนี่ย ราชินเอ็มเพสเนี่ย เราเรียกอย่างว่าจักรพรรดินีใช่ไหม ในมือถือไม้คทาใช่ปะ หน้าที่ไง ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ คุณทำหน้าที่ที่สมบูรณ์แล้วหรือยัง ถ้าหน้าที่ของคุณสมบูรณ์แล้วนั่นแหละครอบครัวมีความสุข แต่เมื่อไหร่ที่คุณ ขาดตกบกพร่องในหน้าที่ครอบครัวจะละส่ำละสาย โอเคไหมเพราะฉะนั้นทำหน้าที่ ให้สมบูรณ์ ทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จล่ะคือทำหน้าที่ไง อยากให้ครอบครัวมีความสุข คุณก็ต้องทำหน้าที่ของคุณให้ดีพร้อม ง่ายๆนะหลักง่ายๆเลยที่เรารู้กันอยู่แล้ว ไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะ อะไรที่ทำให้ไม่สำเร็จ เรามาดูกันซิว่าอะไรที่ทำให้ล้มเหลว อะไรที่ทำให้ไม่สำเร็จล้มเหลวคือ อัศวินไม่ใช่ราชาเหรียญสิ่งที่จะทำให้ล้มเหลวไม่สำเร็จทำให้ครอบครัวไม่อบอุ่นก็ต่อเมื่อ คุณนั้นไปมุ่งมั่นหาเงินมากจนเกินไป ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณซีเรียสเครียดเรื่องเงินครอบครัวคุณก็จะ ซีเรียสตามไปด้วย ราชาเหรียญสนใจแต่หาเงินไม่สนใจเรื่องภายในบ้าน อ่านไหมเราว่ากันด้วยหลักเหตุและผลนะ จริงไหมครอบครัวจะมีความสุขก็ต่อเมื่อเราทำหน้าที่ของเราใส่ใจดูแลคนในรอบบ้านใส่ใจคนดูแลคนในบ้านให้มีความสุขแต่เมื่อไหร่ที่เรา ทำแต่งานหาแต่เงินเราก็ไม่ได้เอาใจใส่แสดงว่าหน้าที่ของเราบกพร่องเลยใช่ไหม แต่บางคนก็จะบอกโอ้อาจารย์เหนื่อยแล้วเนี่ย ไหนจะหาเงินแล้วต้องมาดูแลคนในบ้านอีกโอ้โหโคตรเหนื่อยเลยหนูไม่เอาแล้วหนูอยากจะ หาเงินอย่างเดียวหนูไม่อยากทำงานบ้านเลยไม่อยากดูแลคนในบ้านเลยเหนื่อยมาก หนูไม่ทำหน้าที่นี้ได้ไหม ได้ถ้าคุณไม่ทำก็ได้แต่คุณก็ต้องหาคนมาทำหน้าที่นี้ไง ประสานทุกคนภายในบ้าน แต่ละคนมีความต้องการไม่เหมือนกันถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งมาประสานผลประโยชน์ภายในบ้านได้บ้านก็มีความสุขใช่ไหมล่ะ ถ้าคุณไม่ทำหน้าที่นี้คุณก็ต้องหาใครสักคนมาทำหน้าที่นี้ภายในบ้านถ้าคุณอยากจะไปหาเงินมันก็ต้องมีคนหนึ่งที่อยู่ในบ้านที่คอยดูแลความเรียบร้อย ถูกปะเพราะว่า Empress เนี่ยถือหน้าที่ไม่บกพร่องเลย บ้านสะอาดกริบทุกอย่างเข้าที่เข้าทางไม่รกรุงรังขาน้ำค่าไฟจ่ายพร้อมเพรียง ใช่ปะปัจจัยอะไรต่างๆที่มากระทบ Empress จัดการหมดเลย แต่เมื่อไหร่ Empress เปลี่ยนหน้าที่คนที่ทำความสำเร็จเปลี่ยนหน้าที่ไปหาเงินอย่างเดียวแต่บ้านไม่ดูแลบ้านช่องปล่อยให้สกปรกรกอุ้ยขี้ฟงขี้ฝุ่นชามเชอไม่ล้าง หาแต่เงินอย่างเดียวแล้วคนในบ้านจะมีความสุขใช่ไหม แล้วถ้าบอกอ้าวแล้วทำไมคนในบ้านไม่ช่วยเหลือกันล่ะ มันก็ต้องบอกว่ามีข้อตกลงภายในบ้านไงคุณก็ต้องบริหารจัดการให้ทุกคนมีหน้าที่ไง ใช่ป่ะคุณก็ต้องลงมาเล่นเองมาบริหารจัดการมันเหนื่อยแหละใช่มาบริหารจัดการไม่มีตำแหน่งนี้ไม่มีไม่เหนื่อย <laughs> ต้องเหนื่อยเหนื่อยแต่เหนื่อยมันมีเหนื่อยบนพื้นฐานของความสุข เพราะฉะนั้นอะไรที่ทำให้ไม่สำเร็จทำให้ครอบครัวไม่มีความสุขต่อเมื่อ เรามุ่งมั่นทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากจนเกินไป หรือเราไปมุ่งเน้นที่ผลประโยชน์ของเรามากจนเกินไป โอเคนะฟังแบบนี้เข้าใจนะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ครับ คำแนะนำคืออะไร ถ้าเราอยากจะให้ครอบครัวมีความสุขเราต้องสู้ครับ เราต้อง ลุกขึ้นมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างมันถึงเวลาที่เราต้องปฏิวัติเปลี่ยนแปลง ใช้คำว่าปฏิวัติเปลี่ยนแปลงหยิบดาบขึ้นมาแล้วเราสู้เราไม่อยากอยู่ในสภาวะนี้อีกต่อไปเราต้องการจะเปลี่ยนแปลง เราอยากจะมีครอบครัวที่มีความสุขเราต้องเริ่มทำตั้งแต่วันนี้เลย เราก็ต้องมานั่งจัดการแล้วมานั่งหาวางแผนว่าทำยังไงให้ครอบครัวมีความสุข ทำยังไงให้เรา หาเงินได้ภายในบ้านไม่ต้องออกไปหาเงินนอกบ้านหาเงินภายในบ้านแล้วครอบครัวก็มีส่วนร่วมในการหาเงิน ทำอย่างไรล่ะผมยกตัวอย่างให้สักหนึ่งตัวอย่างนะครับมีครอบครัวหนึ่งมาปรึกษากับผม เรื่องความสุขของครอบครัว สาเหตุที่บ้านไม่มีความสุขเพราะอะไรเพราะเธอต้องออกไปหาเงินข้างนอกบ้านไม่มีเวลาดูแลจัดการระบบระเบียบภายในบ้าน พอเปิดไพ่มาหนึ่งดาบต้องรีบทำอะไรสักอย่างหนึ่งและจัดการอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วนะถ้าคุณอยากจะมีความสุขคุณต้องเริ่มทำทำอะไรล่ะ ต่อมาเธอได้เปิดเอาบ้านของเธอเนี่ยแหละเธอออกจากที่ทำงาน แล้วเธอก็มาใช้บ้านนี่แหละทำเป็นร้านขายหมูปิ้ง เคย มันเป็นหมูปิ้งประเภทหมูสามชั้นหมูเนื้อหมูติดมันหมู อะไรหมูปิ้งแบบว่าที่ไม่ใช่หมูบดแล้วมาเสียบไม้อะเป็นหมูเป็นชิ้นๆนะหมูสามชั้นย่างอะไรอย่างนั้นนะ แล้วก็ช่วยกัน ผัวก็ช่วยทำนู่นทำนี่ลูกในบ้านก็ได้มีกิจกรรมทำกัน เห็นไหมก็ไม่มีใครอยู่เฉยภายในบ้านทุกคนมีหน้าที่แจกจ่ายหน้าที่กันเสร็จสรรพพอขายได้ปุ๊บก็แบ่งเงินกันอ้าวลูกคนนั้นไปเท่านี้อันนี้ผัวไปเท่านี้ตัวเองเก็บไว้เป็นเงินทุนบริหารจัดการทุกคนแฮปปี้มีเงินใช้ทุกคนได้ทำมีกิจกรรมร่วมกันไม่มีใครทะเลาะเบาะแว้งกันสักคนหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็เกิดขึ้นได้นะครับหนึ่งดาบคือเราต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงอะไร สักอย่างหนึ่งแล้วนะ โอเค ความสำเร็จเกิดขึ้นได้ครับถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ